สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้นะฮะเป็นเย็นวันที่ 18 มิถุนายนนะฮะเป็นเย็นวันพุธนะฮะผมก็มาอัปเดตระดับน้ำนะครับ วันนี้นะน้ำขึ้นนะทุกคนแต่แปลกเชียงใหม่ฝนไม่ตกนะฮะสงสัยจะตกไปตกบนยอดดอยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะน้ำไหลลงมานะฮะน้ำขึ้นนะฮะสังเกตตรงแพไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ น้ำขึ้นนะฮะน้ำขึ้นนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นนิ้วผมปิดเข้ามาในกล้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ากันนะ เพราะว่าผมต้องจับกล้องแน่นๆน่ะกลัวกล้องหล่นลงไปนะฮะก็เลยอาจจะเห็นนิ้วโผล่ไปบ้างนะไม่ว่ากันเนาะครับผมนี่ก็คือเป็นถนนหนทางของเชียงใหม่นะครับ เป็นถนนหนทางของเชียงใหม่ตัวนี้ข้ามมาเนี่ยข้ามสะพานแม่น้ำปิงมาก็คือจะเป็นตลาดบ้านท่อนะฮะเป็นวัดบ้านท่อนะครับ ไปอีกหน่อยนะก็คือจะเป็นถนนโชตนานะฮะแล้วก็เป็นศูนย์ราชการนะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็ไปถึงทางขึ้นสะพานแม่น้ำปิงนะครับ ไปไหนอะแสงนี่แหละครับก็คือเป็นบรรยากาศในเชียงใหม่นะฮะเป็นบรรยากาศอยากให้ทุกคนเห็นนะฮะแบบบรรยากาศถนนหนทางของจังหวัดเชียงใหม่ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเหนือกลางออกตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาดูได้นะครับอยากแบ่งปันบรรยากาศของเชียงใหม่ให้ทุกคนเห็นกันนะครับเริ่มลงแล้ว เริ่มเอาเรือลงแล้วนะครับทุกคน ก็จะมีคนดูแลตลอดนะครับและที่สำคัญก็คือจะต้องมีชูชีพด้วยนะครับ สงสัยเขาขึ้นมาพักอะทุกคน มันจะมี เนี่ยสงสัยเป็นขากลับเนี่ยตรงเนี้ยสงสัยเขาขึ้นมาพัก นะฮะ นี่แหละนะครับไปแล้ว ก็ต้องมีไฟติดลงติดเรืออะไรด้วยนะฮะเผื่อบางทีแบบขากลับมันจะมืดก่อนนะฮะเขาก็เลยเตรียมไฟให้นักท่องเที่ยวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับผมก็ กำลังเดินกลับนะทุกคน ก็ระดับน้ำนะครับสรุปแล้วก็คือน้ำขึ้นนะครับวันนี้น้ำขึ้นไม่รู้ว่าฝนตกมาจากไหนนะครับ ฝนตกมาจากส่วนไหนนะฮะเป็นน้ำขึ้นนะฮะน้ำขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวมากๆเลยนะฮะ สังเกตตรงสะพานนะครับที่ ตรงแพที่ข้ามนะฮะมันก็จะขึ้นเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไปแล้วนะครับเนี่ย
พายเรือนี่แปลงขนาดนี้
อะไรนะ
แปลงเหรอครับนั่น พายเรือนั่น
เอ๊ เหมือนจะคิดเป็นชั่วโมงหรือเปล่า
จัก ถ้าจังนี่มันเป็นชั่วโมงนี่
ใช่
ระยะกิโลเห็นไหม
ใช่ คือ
นี่นะนี่นะ
ครับผม นี่แหละครับก็เนี่ยทุกคนจำตอตรงนี้ได้ไหม เนี่ยตอตรงนี้ น้ำมันจะขึ้นนะครับตรงเนี้ย น้ำมันจะขึ้น ปกติเมื่อวานเนี่ยมันจะเห็นนะครับ ปกติเมื่อวานเนี่ยมันจะเห็นแล้วทีนี้ วันนี้น้ำเชี่ยวนะครับมันก็ขึ้นนะฮะโอเคนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศของ สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะพิกัดบ้านท่อนะครับที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมอัพนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ